เอาละครับ เคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ ที่วันนี้เราจะได้มีโอกาสรับฟังกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์กันกับเคสนี้นะครับ มีปัญหาเกี่ยวเรื่องของอาการสะเก็ดเงิน พวกเราเคยเห็นคนเป็นสะเก็ดเงินอาการรุนแรงขนาดนี้ไหมครับ นี่เป็นทั้งตัวนะ ขึ้นทุกหย่อมหญ้า ไม่เว้นแม้แต่ที่เดียว รักษามาด้วยการกินยา รักษาไปรักษามากลายเป็นโรคไตตัวบวมขนาดนี้ หมดอาลัยตายอยากกับชีวิตครับ แต่ลูกสะใภ้นะครับ ก็คือครูรุ้ง เป็นสมาชิกเราได้มีโอกาสนำเอาชุดสุขภาพของเราไปให้กับคุณคุณพ่อสามีทานนะครับ ปรากฏว่าอาการเป็นอย่างนี้ อาการเป็นอย่างนี้ครับ ปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้แล้วครับ แล้วล่าสุดครับ ไปถ่ายคลิปมา คุณดูสภาพนะ คุณดูสภาพคนอย่างนี้นะนะครับ แล้วปัจจุบันนี้ทานอาหารเสริมเราครับ ปรากฏว่าปัจจุบันนี้เป็นอย่างนี้แล้วนะครับ พวกเราครับอ่า ดังนั้นถ้าเกิดวันนี้นะครับ เราต้องการฟังเรื่องราวดีๆนะครับ ผมมีเจ้าของเคสมาเล่าสู่กันฟังครับ คุณลุงครับ สวัสดีครับ คุณลุงครับ เปิดกล้องเปิดไมค์ได้เลยจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีอ่าพี่เล็กแล้วก็โค้ชเด่นนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้นำทุกท่านในห้องซูมนี้ด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะเราลุงก็ต้องขอขอบคุณพี่เล็กเนาะปรมาจารย์ผู้สร้างองค์กร
ครับ
The Pink นะคะ ได้มอบโอกาสดีๆ ให้ลุงได้มาแบ่งปันเคสของคุณพ่อสามีลุงในครั้งนี้เนาะทีนี้กรณีของเคสคุณพ่อคุณพ่อศักดิ์เนี่ย แกป่วยเป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ยมานานถึงอ่าห้าถึงหกปีเนี่ยเข้าได้นะคะ ซึ่งซึ่งไปรักษาหลายที่มานะคะอ่า
อืม
พี่เล็กก็ไม่ได้ดีขึ้นนะ ไม่ได้ดีขึ้นเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็รักษาเองด้วยก็เหมือนกันทีเนี้ยมันก็สร้างความทรมานให้คุณพ่อเนี่ยมานานมานานพอสมควรเลยก็คือมันจะเกิดอาการคันทั้งตัวนอนยากนะคะ กลางคืนเนี่ยจะนอนยาก แล้วก็กลางวันก็คันเกาอยู่อย่างนั้นแหละค่ะเหมือนลิงเลยค่ะอ่าตลอดทั้งวันแล้วก็มีแผลที่เกิดขึ้นเป็นแผลลึกนะคะ แตกลึกชั้นลึกนะคะ แล้วก็อ่าเป็นลอกคราบเหมือนงูเลยค่ะ แล้วก็เป็นแผลผุมันเป็นหนองอะค่ะนะคะ
อืม
บวกบวกร่วมด้วยมีโรคงูสวัสด์เข้ามาเพิ่มด้วยนะตอนนั้นนะคะ ที่แกเป็นนะคะ ตอนนั้นลุงก็เข้าบริษัทบ้าง ไม่เข้าบริษัทบ้างอ่าเข้าสภากาแฟบ้าง ไม่เข้าสภากาแฟบ้าง มันก็เลยยังไม่ได้มีความรู้ที่แน่น แต่ก็พอแบบอ่ามั่นใจนะคะในในห้องสภากาแฟที่มีหลาย ๆ ท่านนะคะ เข้ามาแชร์ในเรื่องของโรคต่างๆ เราก็เลยตัดสินใจนะคะ คุยกับคุณพ่อเพราะว่าเห็นอาการท่านมันหนักขึ้นเรื่อยๆ อยู่ประมาณสองสองเดือนอะสองเดือนเข้าเนี่ยหนักขึ้นเรื่อยๆว่าเออไม่ไหวแล้วถ้าแบบนี้ต้องเราปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้ค่ะ ก็เลยต้องคุยกับท่าน แล้วก็เป็นความโชคดีของท่านเนาะที่ท่านยังพอจะฟังลุงอยู่ เปิดใจนะคะ เปิดใจทุกอย่างที่ลุงเล่าให้ฟังเนี่ยลุงไม่ได้การันตีนะว่าพ่อจะหายนะ แต่พ่อเนี่ย จะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นะคะ แล้วก็จะดีขึ้นเรื่อยๆลุงเชื่ออย่างนั้นเพราะหลายเคสที่ลุงเห็นลุงก็เปิดภาพของผู้ป่วยให้เขาฟังอย่างเงี้ยให้เขาดูเนาะแล้วเขาก็โอเคเปิดใจกินนะคะ แล้วก็แกเป็นคนที่กินยายากมากลุงต้องคอยควบคุมตลอดคุณพ่อเป็นคนดื้อนิดนึงควบคุม ให้ทานมาอ่าตลอดแล้วทีเนี้ยไอไอเรื่องของการกินเนี่ยลุงยังไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ก็เลยได้ได้อ่าอัพก๊อปเนี่ยเป็นผู้ที่แบบคอยช่วยเหลือให้คำแนะนำลุงนะในการกินของอ่างาดำอ่าอัพก๊อปแนะนำเลยว่าต้องเป็นอ่าอ่าสี่สิงห์เนาะแต่ว่าตอนนั้นด้วยด้วยไม่ไม่คุณพ่อ save เงินเนาะไม่มีตังก็เลยต้องเป็นชุดสามทหารเสือก็คืองาดำเม็ดผักไฟโตเอสอ่าจัดตัวนี้ก่อนเลยก็คืองาดำเนี่ยสิบห้าเม็ดนะคะ ต่อวันเลยเท่ากับว่าหนึ่งกระปุกเนี่ยอยู่ได้สองวันค่ะงาดำเช้ากลางวันเย็นคุณพ่ออับกอบให้อัดอย่างนี้ไปก่อนหนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยลดปริมาณลงก็ได้เนื่องเนื่องจากคุณพ่อเนี่ยมีภาวะที่เป็นโรคไตอย่างที่ พี่เล็กบอกเนาะคือตัวบวมอะไรอย่างที่เราเห็นกันแล้วก็เม็ดผักเนี่ยลุงก็จัดให้ช่วง ตอนเช้าก่อนอาหารนะคะ สิบนาทีนะคะงาดำก็เหมือนกันค่ะเช้ากลางวันเย็นก่อนอาหารประมาณสิบนาทีหรือสิบห้านาทีนะคะแล้วไฟตัวเอ เนี่ยจัดตอนก่อนนอนหนึ่งชั่วโมงนะคะ อ่ะจัดแบบนี้มาประมาณหนึ่งอาทิตย์แล้วก็หลังจากนั้นไปก็ลดงาดำเหลือวันละหกเม็ดกินแบบนี้ต่อเนื่องอย่างเข้มงวดลุงก็ต้องคอยทำหน้าที่เป็นนางพยาบาลนะต้องต้องคอยดุแกด้วยนะคะถ้าเกิดว่าให้แกกินเองแกคงไม่กินนะคะอันนี้อยู่ในการควบคุมของ
อืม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 ใช่
การ การดูแลของเราอ่ะเสร็จทีเนี้ยก็ <laughs> เขาเรียกว่าต้องต้องดุกับแกนิดนึงแล้วก็ทานแบบนี้ต่อเนื่องค่ะพี่เล็กมาอยู่ประมาณสักสองเดือนอุ้ยได้ผลนะ ไอเนี้ยไอสะเก็ดเงินที่ตรงหัวที่ที่มันเป็นแผลแบบเนี้ย ต้องบอกว่านี้เกิดขึ้นที่โรงพยาบาลอ่าโรงพยาบาลรัฐเนาะเราพาไปรักษาเนื่องจากแกคันอ่ะคันมากๆแกทนไม่ได้อ่ะแกเลยต้องเกาหัวมัน เปิดออกก่อนที่แกจะหายนะก่อนที่แกกินชุดของเรามาเรื่อยๆเนี่ยก่อนจะสองเดือนอ่ะแล้วมันมันเปิดออกแบบเนี้ยแบบน่ากลัวมากคุณอ่า คุณหมอบอกว่าคุณพ่ออ่าดื้อมากเลยก็เลยต้องมัดมือมัดขาไว้ที่เตียงเลยค่ะพี่เล็กทรมานมากเลยนะทุกวันเลยนะคะสี่วันที่นอนโรงพยาบาลคือเพราะเขาทรมานมากต้องมัดมือมัดขาสุดท้ายก็ไม่ไหวอะทางโรงพยาบาลก็เลยส่งตัวกลับมาที่บ้านลุงก็เอามารักษาต่อที่บ้านต่อก็ดูแลคุณพ่อก็เลยว่ายังไม่ได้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 ทำงานอย่างต่อเนื่องแต่ก็คือดูแลผู้ป่วยนี้แหละค่ะจนกระทั่งแกดีขึ้นค่ะดีขึ้นมากๆพอระดับพอสมควรประมาณสักเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ลุงก็เลยตัดสินใจกับครอบครัวว่าเอาพ่อไปไว้ที่ศูนย์ผู้ป่วยดูแลเพราะว่าจะได้มีเวลาดูแลท่านมากกว่านี้เพราะว่ากลางวันลูกลูกออกไปทำงาน จะได้ดีกว่านี้แล้วปัจจุบันเนี่ยคุณพ่อก็อาการดีขึ้นเรื่อยๆจากที่แกเคยนอนติดเตียงต้องใส่แพมเพิร์สนะคะเนื่องจากแกเป็นโรคปอดด้วยนะคะมันอ่อนแรงนะคะแขนขาอ่อนแรงโรคปอดแล้วก็ อ่ะก็ดีขึ้นตามลำดับ
แต่เรื่องของแผลณปัจจุบันเนี้ยที่เป็นโรคสะเก็ดเงินเนี่ย
ครับ
ณปัจจุบันนะคะดีขึ้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะณปัจจุบันที่เป็นผู้ป่วยนะคะดีขึ้นเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
อย่างที่
ที่เห็นในภาพเลยนะค่ะดีขึ้นเรื่อยๆตามลำดับใช่ค่ะคือแผลเนี่ยนะคะสะเก็ดเงินเนี่ยมันจะลอกคราบเหมือนงูเลยคือครั้งนั้นอ่ะคือสองสองครั้งแล้วสองเดือนอ่ะสองครั้งแต่ตอนนี้รวมๆแล้วนะปัจจุบันเนี้ยลอกคราบอยู่ประมาณสิบครั้งได้ค่ะพี่เล็ก
อืม
ประมาณสิบครั้งได้ทำให้ผิวเนี่ยเรียบเห็นไหมมันจะเป็นรอยดำๆคล้ำๆตามตัวนะคะเนื่องจากนี่แหละค่ะเป็นสะเก็ดเงินมันกินค่ะแล้วตอนนี้ก็คือดีขึ้นจริงๆค่ะเดินได้เต้นได้
อืม อา อืม
พูดได้ คือเก่งค่ะเก่งมากเลยค่ะตรงนี้ก็อันนี้ลุงก็ประทับใจนะคะ
อืม
ประทับใจมากๆกับผลิตภัณฑ์ของเราว่าเออมัน
อืม
ไม่ได้สร้างความทุกข์ทรมานให้แกแล้วนะคะถึงจะไม่ได้แบบดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เนื่องจากคุณพ่ออายุมากแล้วเนาะแล้วก็ป่วยมานานก็ต้องให้ความยุติธรรมกับ ผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเราเนาะได้มาขนาดนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยลุงลุงรู้สึกว่ามันมันเกินมันเกินคาดค่ะเกินความคาดหมายทางทางครอบครัวอ่าของของแฟนลุงอ่ะ
อืม
ก็ขอบคุณลุงมาแล้วก็ฝากขอบคุณบริษัททั้งตัวลุงเองก็ขอบคุณจากใจมากๆค่ะมันไม่มีคำพูดใดที่แบบดีไปมากกว่าคำว่าขอบคุณขอบคุณจากใจจริงๆนะคะแบบ มันซึ้งอะค่ะว่าเออบริษัทเราเนี่ยท่านใส่ใจนะในการผลิตภัณฑ์อาหารเสริมแต่ละตัวออกมาเนี่ยคือ เอ่อท่าน
ก็เรียกว่าใส่ใจว่าผู้ป่วยสามารถกินได้แล้วไม่มีผลต่อตับต่อไตเลยนะคะแล้วก็คนไม่ป่วยก็กินดีตรงเนี้ยหลายเคสที่ที่หายแล้วลุงก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลุงการันตีเลยเพราะว่าหายแล้วพ่อคุณพ่อหายขึ้นประมาณ
อืมอืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ มันก็เหมือนหายแล้วค่ะแต่โรคอื่นเราก็ค่อยว่ากันโรคชรามันก็ตาม
อืม อา เป็นเรื่องธรรมชาติธรรมชาติ
อายุของ นะใช่ค่ะ
แต่ว่า ไอ้การที่คนเราน่ะเป็นสะเก็ดเงินหนักขนาดนี้เนาะ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่ง ซึ่งก่อนหน้าเนี้ย ถามคุณลุงหน่อยว่า คนทางบ้านเขาคิดว่าคุณพ่อเนี่ยจะกลับมาแล้วมีผิวพรรณแบบนี้ไหม หลังจากรักษามาหลายปีแล้วอะ
ไม่มีค่ะไม่มีใช่ เพราะว่าแกต้องอย่างเงี้ยค่ะอ่าพี่เล็กค่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะคุณแม่เขาอะเป็นอยู่ก็คือหวยมาออกที่แกมีลูกประมาณสี่ห้าคนแต่หวยมาออกที่เขาเขาก็เป็นเหมือนแม่ซึ่งคุณแม่เนี่ยใช้วิธีรักษาโรงพยาบาลเหมือนกันก็คือไปลอกผิวออกแล้วก็มียาแก้แพ้แก้คันให้กินอย่างเดียวแล้วก็ยาทาของคุณพ่อก็เหมือนกัน
อืม อืม
ไม่ได้มียารักษานะจากโรงพยาบาลมียารักษาแค่แก้แพ้แก้คันเวลาเรากินอาหารผิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยาทาผิวทีนี้มันมาได้ชุดของของบริษัทเราเนี่ยมา
เออ อืม
mix กับยาของโรงพยาบาลมันเลยทำให้อาการคุณพ่อดีดีวันดีคืนแต่คุณของคุณแม่เขาอะยังไม่ได้ดีเท่าทุกวันนี้นะคะยังยังทรมานอยู่
เออ
พ่อเขาเลือกวิธีการรักษาแบบนั้นแต่เขาแบบไว้ใจลุงอะเออแล้วก็มันก็เป็นอะไรที่เราแบบ
อืม
เรารู้สึกดีใจอะว่าเขาเลือกที่จะเชื่อใจเราแล้วเขาก็ดีขึ้นจริงๆเราก็ทุกคน ก็ happy กันที่บ้านค่ะอ่าตอนนี้
จริง ๆแล้วผมว่า
ก็ต้องขอขอบคุณ
จริง ๆ แล้วผมว่าเนี่ย ไอ้ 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 ไอ้การที่เขาให้ช่วยเหลือเนี่ย ผมมองว่ามันเหมือนกับว่า ไปรักษามาทุกวิธีแล้วหมด หมดหนทางแล้วว่างั้นเถอะเนาะ ผมว่านะ
ใช่ค่ะหมด
อืม
ถ่ายก็เป็นคนถ่ายยากด้วยนะไฟโตเอสเรานี่ก็คือลุงลุงลุงลืมบอกในเรื่องของไฟโตเอสด้วยว่าคุณพ่อตอนแรกที่กินอ่ะมันออกมาแกบอกว่าแกพูดเองนะแกบอกว่ามันออกมาเป็นเหมือนไข่อ่ะไข่ไก่อ่ะสี่ห้าลูก
อ่าอ่า อืม เออ
ไม่ถ่ายมาเป็นอาทิตย์แกก็ไม่บอกหนูนะ
อืม
เออ แล้วก็พอพอพอกินไฟตัวเอสไปเขาถึงได้บอกเขาได้บอกไงว่าเออเนี่ยเขาไม่ถ่ายเขาถึงบอกอาการเขาแต่ตอนนี้ก็ถ่ายปกติแล้วค่ะด้วยด้วยของไฟตัวเอสเราล้างลำไส้ล้างพิษในลำไส้แล้วก็ตัวเม็ดผักก็ล้างพิษในเลือดไปตรวจนะคุณหมอตรวจค่าตับค่าไตค่าเลือดปกติหมดแล้วค่ะอ่า
โอ้โห
พี่เล็กอ่าค่ะปกติเลยนะเพียงแต่เป็นโรคปอดในโรคปอดก็ดีขึ้นลำดับเพราะว่าเนื่องจากคุณพ่อสูบบุหรี่จัด
เหรอ อ่ะ ใช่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 
อ่า ค่ะอันนี้ก็ประทับใจหลายเรื่องเนาะค่ะในในตัวขององค์กรด้วย
เออ โอ้โหเนาะ เนาะเนาะเนาะมันมันเป็นมันมันเป็น แล้วแล้วได้ข่าวว่าคุณลุงก็มีเคสของคุณแม่ไหม
มีเคสของคุณแม่
เออเออเป็นยังไงคุณแม่เป็นยังไง
คุณแม่ของลุงเหรอคะอันนี้ก็โหจะบอกว่า หนักหนาพอกันกับคุณพ่อค่ะเพียงแต่แกไม่ได้เป็นโรคผิวหนังแต่มันเป็นภายในที่เรามองไม่เห็นนะคะ
อืม อืมอืมอืม
คนละแบบกันเลยแล้วอ้อต้องบอกว่าแพ็กเกจเลยคุณแม่ของลุงเนี่ยเป็นเขาเรียกหวานดันใจมีหมดเลยนะคะมีทั้งความ <laughs> มีทั้งความดันเบาหวานนะคะแล้วก็โรคหัวใจด้วยแล้วก็มีหลายโรคที่ตามมาก็คือเป็นโรคของกระเพาะนะคะกระเพาะกระเพาะเป็นแผลค่ะอ่าพี่เล็กครับประมาณนี้เลยนะแต่แต่แต่ปัจจุบันเนี่ยแคบเล็กเล็กลงเหลือเท่านี้ละเนื่องจากทานผลิตภัณฑ์เรานี้แหละแคบลงเรื่อยแผลในกระเพาะ
ครับ อืม แผลในกระเพาะเหรอคุณลุงแผลในกระเพาะเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเดี๋ยวลุงต้องไปเอาอ่า
ส่องกล้องใช่ไหมส่องกล้องใช่ไหม
ประวัติ ใช่ค่ะของกล้องค่ะเดี๋ยวลุงจะไปเอาประวัติมาให้ต้องต้องลงไปบ้าน
เออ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 
แผลใหญ่ประมาณนี้แล้วทุกวันนี้ลดลดลงมาเหลือประมาณนี้แต่แกก็ยังเป็นอยู่แต่ก็คือลดลงเรื่อยๆเขาเพิ่งมาทานอย่างจริงจังหลังจากที่คุณพ่อเห็นเคสของคุณพ่อเขาถึงได้กล้าทานเพราะว่า ในเรื่องของของของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเนี่ย
อ๋อ
หมอเนี่ยจะซีเรียสมาก จะแบบเรียสมากจะไม่ให้กินเลยอันนี้คือแอบบอกแกนะว่าอย่าไปบอกหมอนะแม่ต้องแอบกินอ่าก็บอกว่าไม่ไม่ไม่เอาชีวิตแม่มาเสี่ยงหรอกอย่างเคสของพ่อเนี่ยแกหายแล้วแกก็เลยตัดสินใจกินแกบอกไม่ลองก็ไม่รู้แม่เนี่ยเป็นหลายโรคในเรื่องของหมอนรองกระดูกทับเส้นก็ทำให้แกเดินไม่ค่อยได้นะคะถึงขั้นจะติดเตียงอีกคนนึงเลยก็เหมือนพ่อด้วยซ้ำแทบจะลุกไม่ได้
อ่า เออ อืม อืมอืม
แล้วก็เป็นในเรื่องของความอ่าความดันสูง
อืม
นะคะเบาหวานนี่ก็อ่อนๆหน่อยแล้วก็กินยาแบบนี้มาต่อเนื่องหลายหลายปีมากซึ่งอาจจะเป็นสิบปีด้วยซ้ำแต่มาหลังเมื่อสองสามปีที่แล้วเนี่ยรู้สึกอาการคุณแม่จะหนักถึงขั้นจะเอาชีวิตไม่รอดถึงถึงสองครั้ง
ค่ะ
เข้าโรงพยาบาลถึงสองครั้งซึ่งลุงก็รู้สึกว่าเฮ้ยปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้อีกแล้วอ่าตัดสินใจคุยกับแม่นี่แหละเพราะว่าเอาเคสของคุณพ่อเป็นตัวอย่าง
อืม
แม่ก็เลยตัดสินใจกินเพราะว่าอ่าลุงเห็นว่ามันมันจะหนักไปหน้าเพราะว่าแกกินยาเคมีมาเยอะ
ค่ะ
มันได้อีกโรคมาเพิ่มซึ่งอันนี้อันตรายถึงชีวิตมากๆเลยก็คือโรคไต
อืม อืม
ระยะที่สี่ระยะที่ห้าซึ่งคุณหมอเตรียมการจะฟอกไตคุณแม่แล้ว
อืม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  เหรอ
ใช่ค่ะเตรียมการไว้เรียบร้อยเพราะว่าถ้าไม่ฟอกไตคุณแม่จะแย่เลยค่ะเขาเป็นโรคไต
เออ อ่าใช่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 
สุดท้ายก็มาได้อ่า แล้วเป็นโรคไตไม่พอเดินจะไม่ได้ละจะกลายเป็นเดินไม่ได้แม่บอกว่าสงสัยแม่คงจะต้องพิการแล้วแหละแกพูดเนี้ยก็บอกแม่นั่นแหละแม่เปิดเปิดใจกินอาหารเสริมแบบที่หนูบอกนะด้วยเซตเล็กๆก่อนก็เลยจัดลุงก็เลยจัดไปให้ก็คือว่าไม่ได้กินเยอะเหมือนคุณพ่อเพราะเขาเป็นโรคไตเราก็กลัวไง
เหรอ อ่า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 ใช่
แม่ เยอะกว่าพ่อไงโรคไตพ่อนี่เป็น
อ่า อ่าเข้าใจเข้าใจ
ก็กินแค่อ่า ครั้งแรกเลยก็คืออัดให้อ่างาดำวันละสี่เม็ดถึงหกเม็ดนะคะไม่เกินนี้นะคะ
ครับ ครับ
เช้ากลางวันเย็นเหมือนกันเม็ดผักก็วันละสองเม็ดเหมือนกัน
ครับ
เช้ากลางเช้าเย็นค่ะแล้วก็ไฟตัวเอสล้างลำไส้เหมือนกันครึ่งซองพอ
อืม
ครึ่งซอง
อืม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 
แค่นั้น นี่ก็กินอย่างนี้มาต่อเนื่องมาประมาณสัก อันนี้เห็นผลเร็วมากเลยจริงๆหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันจะมีการเอฟเฟกต์ของของการกินแล้วมันจะมีการปวด แต่ดีความโชคดีที่เราเราเราใส่ใจเรื่องนี้เราก็บอกแม่มันจะมีอาการนะแกก็เลยรู้แกก็เลยกินต่อ
อ่า ก็เลยไม่ตกใจกลัว
อ่ะ ไม่ตกใจกลัวใช่ทีนี้พอเข้าสองอาทิตย์ปุ๊บจากที่แกเดินไม่ได้หรือจะติดเตียงแล้วแหละแล้วก็หนึ่งอาทิตย์ก็เริ่มใช้ไม้เดินหลังจากนั้นสองอาทิตย์
เออ
อะไรที่แบบน่าอัศจรรย์มากเลยคือไม่ต้องใช้ไม้เดินนะเดินระยะไกล
อืม
ไปถึงห้าร้อยเมตรแล้วหลังจากสองสัปดาห์ผ่านไปเนี่ยพี่สาวก็รู้ข่าว ก็มารับคุณแม่ไปเที่ยวน้ำตกขึ้นเขาลงห้วยมันก็จะมีภาพวิดีโออยู่แต่ลุงอ่ะ
อืม
เสียดายตรงที่ว่าตอนที่คุณแม่ป่วยแรกๆอ่ะลุงลุงพลาดตรงนึงที่ว่า ไม่ได้ไม่ได้ให้พี่ชายคนเล็กที่ดูแลแม่ที่บ้านนะถ่ายรูปของคุณแม่ตั้งแต่ตอนที่อยู่โรงพยาบาลแม้กระทั่งนอนที่แบบแกนอนเหมือนแกจะสมติดเตียงแล้วก็เดินไม่ได้ไม่ไม่ได้ถ่ายตรงนั้นไว้ค่ะก่อนที่ตอนที่แกเป็นนะคะแต่ลุงจะมี การรักษาใบแพทย์การรักษาคุณคุณแม่อยู่เดี๋ยวลุงจะไปขอทางโรงพยาบาลให้ตรงนี้เดี๋ยวดู
อืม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 
แบบไหน จะใช้วิธีไหนได้
ค่ะ
ตรงนี้คือตอนนี้คือกินมาอย่างนี้ต่อเนื่องดีขึ้นเรื่อยๆค่ะตรงนี้ลุงดีใจคุณแม่ดีขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ขอขอบคุณแกฝากมาขอบคุณบริษัท
โอ้
ของของ
อืมอืมอืม
บอกว่ารอดตาย
นั่นก็เท่ากับว่างั้นก็เท่ากับว่าคุณลุงเนี่ยมีเคสตัวอย่างก็คือเคสคนใกล้ชิดที่เป็นบุพการีเราทั้งสองเคสเลยเนาะ
ได้ค่ะ
นั่นแสดงว่าตอนนี้คุณลุงมั่นใจในสินค้าของเราเต็มที่เลยใช่ไหม
ได้ค่ะแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งแม่แฟน
อ่า
ไม่กินเปิดใจกินนะกินกินกินยากกินสินค้ายากเหมือนกัน
ครับ
ล่าสุดอันนี้เพิ่งจัดไปให้ <laughs> อีกเซตหนึ่ง
อืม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 
คือจะเดินไม่ได้ก็เลยแบบเพิ่งเริ่มกินได้ประมาณเกือบอาทิตย์แล้วค่ะเรามาดูผลกัน
สังเกตไหมคนคนพออายุเยอะๆมันจะเป็นทุกคนเลยเนาะมันจะป่วยนู่นป่วยนี่ทุกคนเลยเนาะ
ไม่ได้หวังให้จะหายท่านหายแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่าเราต้องเข้าใจว่าแกน่ะอายุเยอะกันแล้วแล้วก็ป่วยเป็นโรคมานานมาได้ไกลขนาดนี้ลุงถือว่าโหผลิตภัณฑ์เราสุดยอดจริงๆค่ะ
ค่ะ เนาะ กำไรชีวิตอะเนาะกำไรชีวิตอะเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วผมสังเกตนะคุณลุงที่เคยรู้จักกันมาคุณลุงหน้าใสขึ้นกว่าเดิมเยอะไหม
คุ้ม จริงค่ะแต่ก่อนฝ้าลุงหนากว่านี้
เออเออสังเกตผมสังเกตนะว่าคุณลุงหน้าคุณซุ้งใสมากเลยอ่ะอืม
เป็นคนที่โทรม ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ก็คือไม่ได้แบบมันก็ต้องค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆเนาะลุงก็คือ
อ่าใช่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 
พออัพอ้วนบอกว่าให้อัดเม็ดผักก็ได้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 เคสอัพอ้วนนะอัพอ้วนบอกว่าอัพอ้วนเคยเป็นหนาฝ้าหนาแกก็บอกให้ลุงกินเม็ดผักเยอะๆก็อัดวันละสี่เม็ดตอนนั้นเนาะสี่เม็ดแล้วก็ค่อยลดลงมาเหลือวันละสองเม็ดแล้วก็ยังกินงาดำอยู่แล้วก็ใช้โฟมของบริษัท
อ่าใช่ อืม ครับ
ตรงนี้นะ อ่าตรงนี้ก็ดีขึ้นเรื่อย
อ๋อ โอเค
ลุงก็
คุณลุงช่วยให้ความมั่นใจกับคนที่กำลังฟังไลฟ์สดอยู่ตอนนี้ว่าสินค้าของเราเนี่ยหลังจากที่คุณลุงได้มีโอกาสสัมผัสไปแล้วนะ ให้คนที่ฟังเนี่ยมั่นใจได้มากน้อยแค่ไหนครับเชิญครับ
สำหรับตัวลุงเองเนาะอย่างที่ลุงบอกว่าลุงไม่ไม่การันตีแม้กระทั่งเคสที่ป่วยหนักๆจริงๆหรืออ่า อันนี้ต้องต้องทำความเข้าใจเหมือนเคสกรณีของของคนในครอบครัวลุงเนี่ย อ่าเป็นอะไรที่หนักแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าอ่าไม้ใกล้ฝั่งแล้วอันเนี้ยคือได้มาขนาดเนี้ยก็ถือว่า อ่าลุงการันตีอ่าอ่าเขาเรียกว่าการันตีสินค้าเราว่าดีดีจริงๆค่ะอาจจะ ลุงผ่านอ่าการกินอาหารเสริมหรือว่ารู้จักอาหารเสริมมาหลายบริษัทแล้วแต่ลุงคิดว่าของ lionmall นี่สุดยอดอะค่ะสุดยอดมากๆแล้วก็ อยากจะให้ทุกท่านมั่นใจนะคะลองเปิดใจนะคะลองเปิดใจทานอาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก อาจจะยังไม่ใช่ทางหลักของคุณแต่อาจจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของคุณลองเปิดใจดูพอมันได้ผลลัพธ์แล้วมันอาจจะเป็นทางหลักของคุณตลอดชีวิตเลยก็ได้แล้วก็ไม่ได้ไม่นอกใจบริบริษัทของ lionmall นะกิน lionmall ตลอดไป อันนี้ลุงคิดว่าลองลองเปิดใจนะคะด้วยด้วยเคสของลุงเนี่ยคือเคสคนใกล้ตัวเป็นตัวอย่างให้เนาะไม่มี fake นะเรื่องจริงเนาะออกมาจากใจก็อยากจะแบ่งปันอยากจะบอกต่อบุญให้กับหลายๆเคสแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ก็ได้บุญร่วมด้วยเนาะคะเป็นเคสตัวอย่างกระจาย กระจายเขาเรียกว่าองค์ความรู้ไปแบ่งปันกันไปนะคะเพื่อให้ทุกคนมั่นใจนะคะแล้วก็ขอขอบคุณพี่เล็กนะคะ อัพกอฟนะคะอัพสายบนทุกคนเลยนะคะผู้นำองค์กรทุกท่านในนอกจากในเขาเรียกว่าในเรื่องของผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่ดีแล้วยังสร้างองค์กรระบบที่
อืม
work มากคือให้รักและสามัคคีกันเนาะอย่างที่ลงไปเข้าแคมป์คอร์สทีทีเพิ่งรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหน
ครับ
สำคัญจริงๆพลาดสักคอร์สก็ไม่ได้เนาะยังประทับใจเมื่อวานไม่ไม่ได้พูดนะมันมันจุกหลายอย่างต้องบอกว่าต้องสิบปากว่าไม่เท่าแต่เห็นคุณอยากรู้คุณต้องไปสัมผัสด้วยตัวของคุณเองอย่าอย่าคิดเองเองอันนี้เนาะแล้วก็ขอขอบคุณที่ยังยังยังส่งเสริมในการขยายธุรกิจให้กับลุงนะนะคะตรงนี้นะคะขอบคุณมากๆจากใจค่ะ
โอเค โอเคขอบคุณครับคุณลุงครับ
ขอให้องค์กรของเรา โตรวยๆยิ่งยิ่งขึ้นไปปังๆนะคะแล้วก็ มั่นคงยั่งยืนตลอดไปนะคะยิ่งใหญ่กว่านี้
จ้าขอบคุณครับคุณลุงครับขอบคุณครับขอบคุณที่มาร่วมรายการวันนี้นะครับพวกเราครับขอบคุณคุณลุงหน่อยครับที่มาให้พวกเราเกิดความมั่นใจนะครับพิมพ์คำว่าขอบคุณมาหน่อยเนี่ยนะครับ
ค่ะ